โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ คลิปแรก สาม คู่ฟุตบอลคาราบาวครับ รอบ สิบหก ทีมนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับวีคอมทีมจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวคู่นี้พี่จะไปพากย์ทางโมโนแม็กซ์ด้วยรอติดตามนะครับวีคอมเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์มา สามศูนย์ ฟอร์มดีนะครับมีลุคเฮเลอร์ซามูเอลเบลครับกองหน้าเป็นคริสวูดรอครับในขณะที่ฟูแล่มนะครับก็ลงเล่นในลีกเกมล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลมา หนึ่งสอง ไปโดนประตูชัยช่วงนาทีสุดท้ายเลยนะครับโยกิมแอนเดอร์เซนชุกวูเอเซ่โรดิโกมูนิสพวกนี้ยังเจ็บดูแล้วเนี่ยก็คงจะได้เห็นพวกตัวสำรองลงเล่นบ้างนะครับอย่างเควินทอมแคนนี่พวกนี้จอชคิงนัดที่แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกอาจจะได้เล่นในเกมนี้กับพวกอารามาตอเร่ด้วยนะครับเจอกันล่าสุดคือคาราบาวครับ สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นฟูแล่มบุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมฟูแล่มบุกมาเป็นต่อพี่เอกมองว่าแม้ว่าฟูแล่มจะฟอร์มแย่นะครับแพ้มาสี่เกมติดแต่ว่าน่าจะคืนฟอร์มเกมนี้ครับยังไงเกรดบอลดูดีกว่าพอสมควรนะครับฟูแล่มจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูใน เก้าสิบ นาทีเข้ารอบครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูกริมสบี้ทีมจอมพลิกล็อกจากลีกทูนะครับจะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดจากพรีเมียร์ลีกกริมสบี้เนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้ครูมา สองสาม นะครับเจมี่วอเตอร์วอลเกอร์นัดที่แล้วยิง สอง ลูกแต่ทีมแพ้นะครับมีเคียรันกรีนก็ข้างหน้าเป็นเคเซ่คาเบียครับของหน้าไอร์แลนด์ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็รอบที่แล้วชนะจุดโทษวิลล่าแถมล่าสุดสุดสัปดาห์เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในลีกมา สามสอง อีกนะครับโอ้อยู่ในช่วงกำลังมั่นใจแต่ดูแล้วอาจจะมี rotation บ้างนะครับคิดแอนดรูอาจจะได้เห็นมาเทียสยันเซนพวกออนเยก้าลงเล่นหรืออาจจะมีตัวจริงบ้างนะครับพวกชาร์เดอร์ดัมสการ์ด ดังโกออตตาร่าอีกอเตียโกคือพวกนี้กำลัง top form หมดเลยครับเจอกันล่าสุดก็คือลีกทู สองพันแปด สองพันเก้า นะครับตอนนั้นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปกลับในบ้าน สี่ศูนย์ เกมเยือน หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดยังบุกมาเป็นต่อแม่อย่างที่เรารู้กันกริมสบี้เป็นจอมพลิกล็อกนะครับก่อนหน้านี้เคยชนะแมนยูมาแล้วแล้วก็แม่มาถึงรอบนี้ได้แต่ดูแล้วเบรนท์ฟอร์ดระบบทีมลงตัวนะครับอาจจะ rotation บ้างแต่พี่เจตมองว่ายังเหนือกว่าพอสมควรครับหน้าวัดใจเบรนท์ฟอร์ดจะบุกมาชนะแน่การันตีหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับไปดูเล็กซ์แฮมทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟทีมจากลีกวันครับเล็กแฮมเนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอมิดเดิลสโบรมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็จอร์จโทมัสสันคีฟเฟอร์มัวจอชวินดัสอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่คาร์ดิฟเกมล่าสุดบุกแพ้โบตันในลีกมา ศูนย์หนึ่ง ครับก็มีรูเบนโคเวลอินักเดวิสกองหน้าเป็นยูซุฟซาเลสนะครับเจอกันล่าสุดคือ สองพันเอ็ด สองพันสอง ในลีกวันเลยครับตอนนั้นปรากฏว่าคาร์ดิฟเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเล็กแฮมเหลื่อมนิดๆแม่แต่พี่อยากดูแล้วว่าเล็กแฮมเน้นนะครับคือเอาง่ายๆว่าทีมของ พี่เดสพูนี่เอาแน่ครับยังไงบอลถ้วยมาถึงรอบนี้แล้วหน้าวัดใจเล็กแฮมในบ้านจะเบียดได้ใน เก้าสิบ นาทีเข้ารอบนะครับสรุป สาม คู่ครับคาราบาวครับพี่เอกชอบไปที่ฟูลัมเบรนท์ฟอร์ดและเร็กซ์แฮมนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย